สวัสดีจ้าพี่น้อง สไบได้หน่อไม้มาเด้อค่ะ เดี๋ยวสิต้มกระดูกหมูอ่อนนะคะพี่น้อง ต้มจืดค่ะ กระดูกหมูอ่อนนะคะพี่น้อง ได้เป็นแผ่นมาจั่งซี้เลยเด้อจ้า ต้มกระดูกอ่อนจ้า มื้อนี้ ปอกหน่อไม้กันเลยจ้าพี่น้อง โอ้ย สุดยอดค่ะ ปอกแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง ปอกแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เตรียมต้มเลยค่ะ ต้มให้มันจืดจักน้ำสองน้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้อง จั่งสิต้มเด้อค่ะ จั่งสิแกง ใส่หม้อกันเลยจ้า ล้างหมูให้สะอาดก่อนนะจ๊ะ หั่นหมูเสร็จแล้วจ้า หั่นหมูเป็นชิ้นเสร็จแล้วนะจ๊ะ ต้มหมูรอก่อนเลยค่ะ ต้มหมูรอก่อนเลย เดือดๆ ไปเลยจ้าพี่น้อง ใกล้ได้ที่แล้วเด้อค่ะ ตักหน่อไม้ที่ต้มจืดไว้แล้วนะคะ ใส่เลยจ้า ใส่หม้อเลยจ้าพี่น้อง ใส่หมูลงไปเลยจ้า หมูเราจะแน่นมากนะคะ โอ้ย หมูแน่นๆ เลยจ้า เดือดแล้วปรุงรสกันเลยจ้า ขาดบ่ได้เด้อค่ะ ผงนัวค่ะพี่น้อง ใส่ซอสจ้า พริกไทย รสดีจ้า โอ้ เดือดฝุดๆ จ้าพี่น้อง น่ากินมากจ้า ต้มจืดจ้าพี่น้อง ใส่ผักลงไปเลยจ้า เป็นอันเสร็จจ้าพี่น้อง ตักใส่ถ้วยกินกันเลยจ้า ตักใส่ถ้วยกินกันเลยจ้า โอ้ย น่ากินมากจ้าพี่น้อง โอ้ย หมูเน้นๆ เลยค่ะ ว้าว โอ้ย เลิศค่ะพี่น้อง กินกันเลยจ้า โอ้ มาเลยจ้า คนชิมนะจ๊ะ อร่อยไหม
รับการกลับมาโจมตีนับแต่นั้น